สวัสดีผู้ชมช่องฮันนี่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาตีผึ้งนะครับผม เป็นผึ้งหลวงนะครับ วันนี้เป็นผึ้งหลวงที่ปาดรอบสองนะครับผม นับจากวันแรกที่ปาดก็ประมาณสิบแปดวันนะครับรังนี้นะครับผม รังก็อยู่นู่นนะครับ ต้นจามจุรีนะครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับผม ปลายนิ้วนะครับผม ใหญ่นะครับรังนี้ รังแรกได้ไอ้รอบแรกได้ไปประมาณห้าโลนะครับรังนี้ เดี๋ยวรอบนี้มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้กี่โลนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับผม สงกรานต์พอดีครับ เขาไปเล่นน้ำสงกรานต์แต่ว่าผมมาตีผึ้งนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันข้างบนนะครับผมพี่น้อง ขึ้นมาแล้วนะครับผมพี่น้อง รังนี้นะครับ ใหญ่เลยนะครับผม เดี๋ยวไปปาดกันครับพี่น้อง ไปปาดพร้อมกันครับ ดุนะครับผมพี่น้อง รังนี้ดุมากนะครับ น้ำใหญ่นะครับผม ดูมือครับผม เดี๋ยวรีบปาดกันครับพี่น้อง มันดุนะครับผมรังนี้ มันโดนฝนด้วยนะครับพี่น้อง อากาศมันครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนแบบนี้มันดุนะครับผม มือใหม่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ น้องๆหนูๆ เพราะว่าช่วงนี้มันดุมากนะครับ ขนาดมืออาชีพ ก็โดนกันประจำนะครับ ปาดหัวน้ำกันเลยครับ ส่วนนี้จะเป็นเกสรนะครับพี่น้อง ติดน้ำอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้คือหัวน้ำทั้งหมดเลยนะครับพี่น้อง ก็ อย่างต่ำๆน่าจะมี ห้าหกโลนะครับผม ถุงครับผม เราครอบใส่นะครับ ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โห หนัก โอ้โห ดูครับพี่น้อง ใหญ่นะครับ หกโล มีแน่ครับรังนี้ หลังนี้ผมจะปาดรังไปนิดนึงนะครับผม ก็เพื่อเดี๋ยวให้เขาขยายรังใหม่อีกทีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปาดหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกสรนะครับพี่น้อง ขี้ผึ้งครับผมเอาไว้ไปต้มนะครับ ปาดไปนิดนึงนะครับพี่น้อง แบบนี้อยู่นะครับผมอยู่ชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวอ่อนนะครับผม มีลูกค้าสั่งไว้นะครับ โรยครับพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวไปสรุปยอดด้านล่างล่างนะครับพี่น้อง ตัวนี้ผมจะปาดรังไปครึ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง ถ้าแบบนี้ก็จะอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาตัดใหม่อีกทีนะครับผม ก็อยู่สูงอยู่นะครับผม ต้นจามจุรีนะครับในป่านะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับผม รอบนี้น่าจะน้ำผึ้งเยอะกว่ารอบแรกอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันด้านล่างเลยนะครับพี่น้อง ไปครับผม ลงครับ ก็มาสรุปยอดกันนะครับพี่น้อง อันนี้หัวน้ำนะครับผม หัวน้ำนี่ประมาณ น่าจะประมาณห้าหกโลได้ครับ หกโลน่าจะได้อยู่ครับพี่น้อง ใหญ่นะครับผม ดูครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับผม อันนี้เกสรนะครับ เกสรปนน้ำนะครับ นี่ตัวอ่อนนะครับผม ตัวอ่อนพอดีลูกค้าสั่งไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกค้านะครับผม รอก็เหลืออยู่ที่ว่าอยู่รังก็มีนะครับผม เดี๋ยวเขาก็ขยายรังขึ้นมาเองนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผม ก็จะไปหาอะไรรอติดตามชมใน อี พี ต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม อันนี้ก้อนที่ตีมาเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวมาชั่งดูกันครับว่ากี่โลนะครับ อันนี้หักตะกร้าออกไปหกขีดนะครับ น้ำหนักก้อนนี้ก็ประมาณหกโลกว่านะครับ ประมาณหกโลแปด หกโลเก้านะครับผม ก้อนที่ตีมานะครับ สวยนะครับผมก้อนนี้ ก็สนใจแบบเป็นก้อนก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ที่เบอร์ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ แบบติดรวงสวยๆก็มีนะครับผม รวงนี้ประมาณห้าโลกว่านะครับ รวงนี้ก็ประมาณสองโลนะครับ สองโลกว่าๆ นี้ก็ประมาณสี่โลกว่านะครับ อันนี้ได้มาล่าสุดนะครับ เกสรดอกประดู่นะครับผม อันนี้ หกโลแปดนี่นะครับผม ประมาณนะครับ สนใจก้อนไหนก็ทักมาได้นะครับ แบบขวดก็มีนะครับผม ราคาห้าร้อยรวมส่งนะครับผม จัดส่ง หลังสงกรานต์นะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม สนใจก้อนไหนตอนนี้มีว่างแค่สี่ก้อนนะครับ น้ำผึ้งก็มีว่างประมาณสิบขวดนะครับผม สนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ หรือโทรมา เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ